สวัสดีค่ะ นาราพาทัวร์นะคะ วันนี้จะพามาทำบุญไหว้พระขอพรนะคะ ท่านท้าวเวสสุวรรณที่วัดบางชันหรือวัดราษฎร์ศรัทธาธรรมค่ะ ตั้งอยู่ถนนรามอินทราร้อยเก้า แขวงคันนายาวนะคะ กรุงเทพนี่เอง มาถึงวัดแล้วนะคะ จะเจอท่านท้าวเวสสุวรรณองค์ยืน ยืนอย่างงามสง่าหนึ่งองค์ค่ะ วัดบางชันจัดสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า วัดบางชันจะมีชื่อเสียงอันโด่งดังในเรื่องของการขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีท่านพญาครุฑและท่านพญานาคให้บูชาขอพรด้วยค่ะ ท่านท้าวเวสสุวรรณจะตั้งอยู่ด้านในของวัดนะคะ ตั้งอยู่ด้านหน้าศาลาอนุสรณ์เก้าสิบห้าปี ที่วัดนอกจากมีท่านท้าวเวสสุวรรณแล้ว ยังมีท่านพญาครุฑจิตสุบรรณนะคะ และท่านพญานาคเก้าตระกูลให้ไหว้ด้วยค่ะ การไหว้ขอพรท่านพญาครุฑขอโชคลาภค้าขาย เสริมอำนาจวาสนาบารมีนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้สูงยิ่งขึ้นไปค่ะ การไหว้ขอพรท่านพญานาคเก้าตระกูล จะขอบันดาลโชคลาภเงินทอง ค้าขายดี หนุนดวงชะตาค่ะ ที่วัดมีชุดไหว้ขอพร ชุดพานกุหลาบ มาบูชาทำบุญกับทางวัดได้ค่ะ ไปไหว้ขอพรกันค่ะ การไหว้ขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณ จะนำพาซึ่งโชคลาภ ค้าขายเจริญรุ่งเรือง แก้ปีชงเสริมดวงจ้า เคล็ดลับวิธีการเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าของวัดบางชัน ก็คือนำกระเป๋าสตางค์วนทางขวารอบกระบองท้าวเวสสุวรรณเก้ารอบ วิธีอธิษฐานตามป้ายเลยค่ะ นาจะพาไปไหว้พระต่อในพระอุโบสถ และร่วมทำบุญจุดต่างๆของวัดค่ะ ทำบุญพระธาตุประจำปีเกิด ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ